ครับวันนี้เราอยู่กับ map สามัคคีคือพัง ซึ่งเราต้องรออีกคนนึงก่อนนะครับ ก็คือคุณน้ำชานะครับ
น้ำด้วย
เขายังไม่เข้ามาทีนะครับ
เล่นด้วย เล่นด้วย
มันได้แค่สองคน
ไอ้บ้า
เราต้องรอคุณน้ำชาก่อนนะครับ คุณน้ำชาเขากำลังอันนี้อยู่ เขากำลังไป
ต้องกับคนอื่นแป๊บ
โอเค
คุยกับแฟนเขาอยู่
ไม่ได้เว้ย กำลังจะแฮกรหัส
สงสัยกำลัง
รอเขาก่อนรอเขาก่อนนะครับ เพราะว่าเขากำลัง คุยกับแฟนอยู่นะครับ
ที่หายแล้วแบบ
ความรักถูกเปิดเผย
มันพูดได้ครั้งเดียวอ่ะ
ผมต้องนั่งตรงนี้
น้องไม่ได้กู้ดีนะวันนี้เพิ่งกู้วันนี้นี่
แบบไหน นี่ไงนั่งตรงนี้แหละ แล้วทีนี้ผมก็จะรอคุณน้ำชาตรงนี้นะครับ รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธอจะเสร็จเมื่อไหร
คุณเสร็จ
เธอจะเสร็จ เธอจะเสร็จเมื่อไหร เธอจะเสร็จ เธอจะเสร็จเมื่อไหรนัดกันไว้เธอยังไม่มา นัดกันไว้เธอยังไม่มา
ไอ้นั่น ที่มัน เพื่อนเอาไว้
รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่ที่ใด เธอจะมา เธอจะมาเมื่อไร เธอจะมา เธอจะมาเมื่อไร นัดกันไว้เธอยังไม่มา นัดกันไว้เธอยังไม่เสร็จ
เพื่อนนี่มัน เดินไม่ได้
โอ้แล้ว มีอยู่ทูเบอร์ชายมูช่างมาชิง
รอแป๊บ มันใช้เยอะเกิน มันบอกไง
เอามันนี่
ไม่ใช่
เอาโทรศัพท์มานี่ผมจะเข้า
แล้วพี่
รหัสไอ้ที่นั้น
ลาดอันไหนอ่ะ
อันที่มีบักบูดัน
ก็นั่นแหละมันใช้เยอะเกิน
ไม่ใช่แบบนี้
อันนั่นแหละ เฮ้ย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 เดี๋ยวคนละ map ผิด map reset ก่อน reset Roblox ก่อนแล้วพี่ก็เข้ามา reset Roblox ก่อน
What the hell?
พี่อย่า reset Roblox ก่อน เดี๋ยวมันก็ได้ของพี่ของผม ไม่ทุกเซิร์ฟต้องมีคนเยอะ
นักต้มตุ๋น
แต่เซิร์ฟนี้คนไม่เยอะเลยนะแต่ว่า
ไอ้เกียร์เซิร์ฟรวม
เนี่ย อ๋อ
ผมเล่นกับเพื่อนอยู่เนี่ยแต่เพื่อนไม่มาเปิดเปิดใจให้ผม
เย่คุณน้ำชามาแล้ว เย่เย่เย่เย
มัน่เล่นได้เหรอ
คุณมิลเชค มิลเชคเหยียบบนหัวเลย เย่เหยียบบนหัว นั่งบนหัวด้วย
อย่าเหยียบหัวดิ
นั่งบนหัว นั่งบนหัวคนมิลเชคนะครับ คุณมิลเชคไปกัน
มันต้องรอพรุ่งนี้อยู่ พรุ่งนี้ใช้ได้อีกพรุ่งนี้พี่จะทำลาดนั้นให้
มา
โหไม่ต้อง
คุณมิวเชคคุณมิวเชคไปกันคุณมิวเชคไป คุณมิวเชคเสร็จยังเนี่ย
เมื่อกี้ผมมานั่งกี่คนก็ได้
คุณมิวเชค
ทำไง
ลุกยืนลุกยืนไปไปมานี่ตามมา ไป สองคน
มันเล่นกันหลายคนอ่ะ
ผมกดให้พี่ไปพี่ไป
มันเล่นได้หลายคนได้
ไป โทรศัพท์แม่มาแล้ว
ไปเลยคุณมิวเชค
มันเล่นได้หลายคนอ่ะไอแมป
คุณมิวเชคไปสิ
งั้นผมไป
คุณมิวเชค
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเดิน
คุณมิวเชค คุณมิวเชค
เหยียบแล้ว
มาแล้วไปเร็วคุณมิวเชค
เออนะผมเหยียบแล้ว
ไปเลย
ผมเหยียบลง
ต้องเหยียบสองคนอ่ะ
ไม่เหยียบของคนแล้วก็ปล่อยเลย
อันนี้ต้องกระโดดอุ้ย
อุ้ย
ใครก็ได้ช่วยดิ
เชี่ย
ไปเลยพี่
เล่นใหม่เลยเหรอ
กด กด
เราแล้วจะได้เงินเพื่อไปไปไป กระโดดดีๆเด้อ
เชี่ย
โอ้ย
ง่ายอะทำไมยังเล่นไม่ได้
มันวิ่งเร็วอ่ะ คุณมิวเชคคุณจะออกทำไม
อะ เดี๋ยวผมกดให้เอง
มาเร็วมาเร็ว
อย่าออกเลย ไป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  อย่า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  อย่า เอ้ย
หรือและต้องทำยังไง
ใครก็ได้
ต่อตัว
เฮ้ยผมขอขึ้น ชุบ โอเค
สวัสดี
ขอสีเขียว
เอาสีฟ้าแต่ ต้องไปเหยียบเฮ้ยตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ไม่ให้ลูกไปเลยเนี่ย
ไปก็พิมไปตีกอง
ได้
มาเร็วๆ อ้าวคุณมิวเชคหายตัวนะครับ
นี่เชฟเขาไปตีกลอง
ช่วยเล่นให้หน่อยช่วยเล่นให้หน่อย
รอผมด้วย
มาเร็วมาเร็ว ตอนนี้คุณมิวเชคเขาไปตีกลองนะครับ
ไปไปไปออกออก
ไม่อย่าออก
ตรงไหนอยู่ตรงไหน เขาเล่นด่านสองพอออกจากตรงนั้น
น้องอยู่ไหนอ่ะ มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มาเร็ว
เอาอยู่ตรงไหนเนี่ย
กระโดดลอดตรงนี้มาจากตรงนี้แล้วก็ ลอดไป ข้างหลังตรงนั้นแหละ ต้องการสองคนนะครับ ใครก็ได้ช่วยมาที มาเร็วกระโดดโอเคไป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  ผ่านด่านนี่
ตรงนี้
โอเคก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะ
เนี่ย เดี๋ยวนะ
เพราะว่าผมขี้เกียจอัดแล้ววันนี้อัดคลิปไปเยอะแล้ว จบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย